สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนป้าอ้อยสวัสดีนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ป้าอ้อยจะแกงเห็ดนะจ๊ะ เห็ดของเราก็จะมีเห็ดฟาง เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้ที่ว่าเขาขายเป็นแพ็คอะจ้ะ ดอกขาวๆอะ เล็กๆอะป้าอ้อยบ่รู้จักชื่อมัน ผักของเราก็มีบวบเนาะจ้ะ แล้วก็ใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยแกงเห็ดกินพรุ่งนี้ด้วยเนาะจ้ะ กินตอนเย็นแล้วก็ห่อไปกินข้าวพรุ่งนี้ด้วยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ป้าอ้อยแกงใส่น้ำยานางเด้อจ้ะ ป้าอ้อยก็จะใส่พริกหลออันนี้นำเนาะ เชฟอ้วนเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ แต่หน่อไม้มันแพงเกินโพด หน่อหนึ่งก็ตกไปเกือบ100แล้วจ้ะ หน่อไม้หน่อย เดี๋ยวเอามาปอกแล้วก็จะได้แกงหม้อหนึ่งแหละ แต่มันแพงเกินไป <laughs> ป้าอ้อยก็เลยแกงเห็ดดีกว่าเนาะ คือฮอดบ้านในแกงหน่อไม้ไปหาเอาอยู่ทุ่งนาปังเฮาเนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวถ้าให้น้ำมันเดือดเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็จะเอาเห็ดลงเนาะจ้ะ ตอนนี้ป้าอ้อยขอปิดไอ้ฝาหม้อไว้ก่อน เราก็ได้เอาเห็ดลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาเห็ดลงไปเนาะจ้ะ แกงเห็ดแซ่บๆ ใส่พริกหลอด้วย น้ำเห็ดหลายโพดบ่ บ่หลายดอกเนาะ เดี๋ยวก็ยุบ ยุบแล้วก็เดี๋ยวก็ พอดีใส่กับผัก นี่เนาะจ้ะ น้ำยานางเขียวๆ ของแท้ของแท้ บักพริกป้าอ้อยก็ตำพอบุบๆนี่ล่ะ แหลกแหน่บ่แหลกแหน่เนาะ บ่อยากให้มันเผ็ดหลาย ตัดตรง เบิดมื้อบ่ได้ลงคลิป เดือดแล้วเนาะจ้า โอ้ น้ำเยอะจัง <coughs> น้ำยานางออกเนาะจ้ะเฮ็ดหน่อยเดียวนึง น้ำหลายโพดมันก็บ่แซ่บเดี๋ยวก็อุ๊ย ไปตักน้ำออกจากหน่อย เดี๋ยวเราก็มาเอาปลาร้าใส่เนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าตามใจชอบ ป้าอ้อยมักนุ่งปลาร้า ป้าอ้อยก็ใส่หลาย ก็ใส่อูมามิลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แกงเห็ด เห็ดสามอย่าง เห็ดเข็ม เห็ดฟาง นี่นะจ๊ะ ป้าอ้อยเอิ้นบ่เป็นเนาะ เห็ดอันนี้ จักเขาเจ้าเอิ้นเห็ดอิหยัง ดอกขาวๆ เห็ดสี่อย่าง แล้วก็จะมีเห็ดโคนด้วย เขาเรียกอะไรไม่รู้ เห็ดดอกใหญ่ๆ สีน้ำตาลน่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วหอมๆ ชิมน้ำมันก่อนเนาะ นัวแล้ว โอ้ย ใส่น้ำปลาด้วย เขาเจ้าบอกว่าแกงหอยอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็ม ผู้เฒ่าสอนป้าอ้อยแต่น้อยจนใหญ่ แต่ส่วนมากก็จะติดเค็มเนาะจ้ะ ชิมอีกรอบนึง แกงหอยถ้าเฮาแกงเผ็ด เฮาก็จูบปากมัน เฮาก็จะแสบเนาะจ้ะ แกงเห็ดถ้ามันเค็มเฮาจะแก้ยาก เพราะว่าเห็ดมันดอกมันอ่อนเนาะ มันก็จะยุบเข้าไปข้างในเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเอาผักมาใส่ นี่เนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็จะเอาบวบเทลง ใส่บวบ บวบนี่มันแป๊บเดียวมันก็สุกเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่ บ่ต้องอันนั้นโดน เอาลงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะปิดฝาปิดแก๊สไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวบวบมันก็จะยุบเนาะ อู้ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ มาเด้อ มากินนำกัน น้ำหลายกว่าฮอทดอกเห็ด หม้อนี้ เฉพาะเห็ดก็ซื้อมาก็ 100 แล้วเนาะจ้ะ เห็ดเข็มกับเห็ดไอ้นี่ก็ ไม่ใช่สิ 90 บาท เฉพาะเห็ด นิดเดียว แซ่บบักคักเลยพี่น้องเอ้ย คันได้แหนงหน่อไม้อยู่บ้านเฮาทุบใส่เนาะ ยังสิแซ่บกว่านี้อีก เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอาใบแมงลักมาใส่นะจ๊ะ ใบแมงลักป้าอ้อยจะใส่ทั้งก้านนี่แหละ ใส่เอาเพิ่มความหอมเนาะจ้ะ บ่ได้รูดเลย โอ้ เดี๋ยวมันก็สิกินยากเด้เนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอรูดจักคราวก่อน นี่เนาะจ้า ป้าอ้อยก็ได้เอาใบแมงลักลงแล้วเนาะ เอาก็เน้นๆลงใส่ อู้ หอมขนาด ใส่น้ำฮ้อนเลย เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ พรุ่งนี้ก็ตักไปกินที่ทำงานด้วยเนาะจ้ะ กินตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ มาแซ่บกับป้าอ้อยกับเชฟอ้วนเลยจ้ะ นี่แซ่บๆ แกงใส่บวบ หม้อใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะเนาะ กินนำกันเด้อพี่น้องจ้ะ หอมๆ เชฟอ้วนเพิ่นอยากกินแกงเห็ด เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นแกงเห็ดน้ำดำว่าซั่น เพิ่นบ่ฮู้จักว่าใบยะนาง <laughs> ใบยะนางมันน้ำมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้เนาะจ้ะ เขาเรียกว่าน้ำใบยะนาง ไม่ใช่น้ำดำนะ ป้าอ้อยว่า เป็นตาอยากหัวเพิ่นขนาดเลย เพิ่นบ่ฮู้จักไอ้น้ำใบยะนาง เอิ้นแต่น้ำดำ บวบเฮานี่แกงแซ่บขนาดเลย มันหวานเนาะ ป้าอ้อยก็มัก เสร็จเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นตาแซ่บบ่ จ้า ป้าอ้อยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป อาจจะบ่ได้ลงคลิปบ่อยเด้อพี่น้องจ๋า เข้าใจป้าอ้อยหน่อยเด้อ ป้าอ้อยก็เฮ็ดงานหลักเนาะจ้าเนาะ กลับมาก็เมื่อยมากๆเนาะจ้า ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะจ้าเนาะ เอาเป็นว่ายูทูบป้าอ้อยก็เฮ็ดเป็นเสริม ดนๆลงเทื่อเนาะจ้าเนาะ อย่าปะอย่าถิ่มป้าอ้อยเด้อจ้า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ